ถ้าพูดถึงเมืองเชียงใหม่ก็จะมีอีกหนึ่งอำเภอที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับนั่นก็คืออำเภอแม่ริม แม่ริมถือว่าเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยวและกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามและสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติ และในอำเภอแม่ริมก็ยังมีตำบลเล็ก ๆ ที่มีชื่อว่าขี้เหล็ก ขี้เหล็กเสน่ห์แห่งความเรียบง่ายที่แท้จริง คลิปนี้จะพาทุกคนมารู้จักและสัมผัสไปด้วยกัน เมื่อดูกันว่าชุมชนชาวตำบลขี้เหล็กเขามีเสน่ห์ที่เรียบง่ายกันอย่างไร ไปดูกันเลยครับ เริ่มจากมีชุมชนกลุ่มหนึ่งครับ กลุ่มแฝกหลวงที่เขานำหญ้าแฝกมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม รังสรรค์จากหญ้าแฝกธรรมดาให้มีมูลค่า และยังช่วยส่งเสริมทักษะและรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วย ทุกผลิตภัณฑ์รังสรรค์โดยสาวๆเหล่านี้เองครับ บอกได้เลยว่าเลิศมากๆ ต่อมาเรามาลุยสวนกันครับ มารู้จักกับกล้วยตากของพี่นา ความเรียบง่ายของพี่นาก็คือการนำกล้วยที่สวนของตัวเองมาแปรรูปเป็นอาหารหรือขนมทานเล่นที่สุดแสนอร่อย แล้วก็เป็นกล้วยตากแบบชนิดเป็นแผ่นด้วยนะครับ ทานง่ายไม่เหมือนใครด้วย และนี่คืออีกหนึ่งความเรียบง่ายที่รักโลกเอามากๆเลยนะครับ และนี่คือจานใบไม้ในสวนน่าทึ่งมากๆ เพราะที่นี่เขานำใบไม้ทุกอย่างมาทำเป็นจานได้หมดเลยครับ ดีไซน์ที่เรียบง่ายแถมยังรักโลกอีกด้วย นอกเหนือจากจานใบไม้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่ผลิตจากวัสดุจากธรรมชาติ บอกได้เลยว่าลายผลิตภัณฑ์เขาเยอะมากๆเลยแหละครับ ยกให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียบง่ายและก็รักโลกด้วย มาต่อกันที่กลุ่มสมุนไพรแม่บ้านเรือนครับ มากกว่าสวนผักผลไม้และสมุนไพรก็มีอะไรให้ดูอีกเยอะเลยแหละครับ ลุงๆป้าๆที่นี่เวลาเขารวมตัวกันเขาไม่ได้อยู่ว่างๆนะครับ เขาจักสานหวายสังเคราะห์กันด้วย ที่นี่เขาทำตะกร้าสวยๆ แล้วก็ขันโตกที่ทำจากหวายสังเคราะห์ด้วยล่ะครับ มีทุกไซส์ทุกขนาดเลย อยากได้ขันโตกสวยๆมาที่นี่ได้เลยนะครับ พูดถึงสมุนไพรที่นี่เขาก็มีทุกอย่างเลยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นยาหม่องที่ทำเอง ปวดตรงไหนทาตรงนั้นได้เลยนะครับ ยุงกัดก็ไม่กลัวเพราะมีสเปรย์สมุนไพรไว้ไล่ยุง อยากสุขภาพดีก็มีชาผักเชียงดา เรียกได้ว่าสมุนไพรทั้งสวนนี่แปรรูปได้หมดเลย สัมผัสได้เลยแหละครับว่าชุมชนที่นี่เขาเรียบง่ายกันจริง ๆ เมื่อสัมผัสความเรียบง่ายกันได้ที่นี่ ขี้เหล็กเสน่ห์แห่งความเรียบง่ายที่แท้จริง